ยุติยุติธรรม กฎหมายและก็ตำรวจ ผมเคยไปตรวจงานที่กรมราชทัณฑ์ แล้วก็ คลองเปรม คุกบางขวาง แล้วก็ผมได้ไป ฟังคำบรรยายทางปปสมาแล้ว ผมก็ไปทางที่ปปสมาแล้วท่านก็ทำงานได้ดี ทำงานได้ดี แต่ว่า ในคุกเนี่ย สามแสนกว่าคนเนี่ย เป็นติดยาเสพติดตั้งเกือบสองแสนแปด ซึ่งมันน่าตกใจมาก คุกไทยเนี่ย เป็นที่รองรับของคนชั่ว ที่ค้ายาติดยาเนี่ย ได้ดีมากเลยเพราะว่า ถ้าถ้าผมจะพูดไปเนี่ยผมเคยคุยกับคนพม่าที่มันทำความผิดนะบอกเฮ้ยเอ็งไม่กลัวเหรอเขาบอกโอ้ยติดคุกไทยไม่ค่อยบอก ไม่กลัวหรอกเขาบอกว่าติดคุกไทยเนี่ยกินอาหารสามมื้อ อาหารครบห้าหมู่ด้วย เช้าเช้าออกกำลังกายอีกต่างหาก ในคุกก็มี สถานพยาบาลให้ดูแลด้วย แต่ท่านลงไปตุดติดคุกพม่าคุกต่างประเทศดิ ท่านตายแน่ๆเลย แต่นี่คุกคุกไทยเนี่ยดี แต่ทีนี้ว่าผมผมเองเนี่ยผมอยากจะเสนอ เสนอว่าข้อแก้ปัญหา แก้แก้แก้ปัญหานี่หมายความว่า คือ คือแก้ปัญหาเนี่ยกฎหมายของเราเนี่ยอ่อน ผมเคยคุยในปปส ผมบอกว่า ผมไปตรวจงานที่จังหวัดเลยก็ไปนะ จังหวัดเลยเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรเนี่ย ตำรวจทหารน่าสงสารมากที่สุดเลย พ่อค้ายาเทคโนโลยีเหนือกว่าเรา เขาใช้โดรนฟาร์มร้อนนะบิน survey ดูว่าตำรวจทหารตชดอยู่ที่ไหน ถ้าโดรนฟาร์มร้อนตรงนี้มี เขาเขาไม่ขนยาเข้ามานะ ตำรวจน่าสงสาร บางทีคุยคุยกับผมบอกว่าท่านพอผมเห็นโดรนผมต้องไปนอนใต้แคร่นะมันจะได้ไม่มีคลื่นความร้อน นี่ ทางทางทางนั้นก็ไม่มีโดรนนะ ท่านทางประธานท่านบุญจันทร์พยายาม จะของบประมาณ ท่านประธานของผมจะขอผมประมาณมาทางปปสว่า จะให้สู้กับเขาได้ ก็คือจะขอโดรนหรือขออุปกรณ์ที่ที่มันมีความสำคัญในการที่จะไปปราบปรามพวก พวกที่กระทำความผิดทั้งหลาย กฎหมายเนี่ยผมยังพูดที่ปปสเลยว่า อย่าบันทึกการประชุมนะครับ อ่าที่ผมพูดเนี่ยพูดจากใจนะ พูดเหมือนคนโง่ๆอ่ะคนมาจากผมเป็นสวจังหวัดนครปฐมเนี่ย แต่ว่าผมอยู่ในกลุ่มศาสนาและ แล้วก็ผมเอิญได้มาอยู่ในกลุ่มกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมและตำรวจด้วย ทีนี้ผมถ้าถอยให้ผมเสนอกฎหมายนะ ผมจะภายในหกเดือนนะ ผมจะไม่ให้มียาเสพติดแม้แต่เม็ดเดียวเลย ใครเชื่อผมไหมเนี่ย ผมทำได้นะ ถ้าให้ผมมีอำนาจนะฝากไปถึงท่านนายกด้วยนะครับ ว่ากฎหมายของเราอ่อน อ่อนมาก ทำไมไม่เอาแบบแบบสิงคโปร์ล่ะ สิงคโปร์ในสมัยเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเขา มีคนคนออสเตรเลียมาติดติดยาไอซ์ยาบ้าเนี่ย แค่เม็ดเดียวนะ โอ้รัฐมนตรีเขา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 จะแขวนคอนะประหารชีวิตรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีอะไรต่ออะไรมากันเป็นแถวมาขอว่าอย่าประหารชีวิตคนของเขานะ รุ่งขึ้นเขาแขวนคอเลย นี่ประเทศของไอไม่ใช่ประเทศของอยู่อย่ามายุ่ง เราไม่มีจุดยืนถ้าเรามีจุดยืนเรากล้าทำเนี่ย ทำไปเลย แต่ทีนี้ถ้าผม ทำไปเนี่ยถ้าถ้าเกิดกฎหมายออกมาจริงเนี่ยผมอาจจะโดนคนแรกหน้าบ้านผมอาจจะมีพวกสิทธิมนุษยชนพวก เอ็ม จี โอ มาดักหน้าบ้านผมเต็มหมดเลยก็ไม่รู้จะเหยียบผมว่าผมนี่ ถูกสั่งมาเกิดจากนรกหรือเปล่าอะไรใจร้ายใจดำไม่ใช่ ประประชากรของเราเนี่ยมันต้องมีคุณภาพ ประชากรของเราไม่มีคุณภาพนะ คุณไปดูสิงคโปร์ดิยาเสพติดเขาไม่มีเด็กรุ่นรุ่นเนี่ยไม่มีติดยาเลยของเขาเนี่ย เด็กๆของเขาเลยเรียนคอมพิวเตอร์เรียนวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยเป็นอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยเจริญกว่าเราเยอะ แต่เด็กของเราจะติดยาบ้ายามาเนี่ยสองแสนกว่าเกือบล้านคนนะถ้าคิดกันจริงๆนะแต่เราแก้แก้ไขยังไม่ได้ ผมถึงบอกว่า ให้ทางรัฐมนตรีหรืออะไรเนี่ยถ้าผมเป็นผมนะผมมีอำนาจนะผมจะให้ประหารชีวิตเลยแต่ประหารชีวิตเนี่ยในในในท่านเลขาปปสขอโทษที่เอ่ยชื่อนะท่านเคยพึมพำพึมพำว่า ประหารชีวิตไม่มีหรอกเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวก็เขียนหนังสือทูลเกล้ากันถวายฎีกากันเดี๋ยวก็ลดโทษไปเหลือไม่ประหารแต่ถ้าเราทำนะเราไม่ต้องทำใต้ดินนะไม่ต้องไปวิสามันหรอกสมัยใครผมไม่รู้นะวิสามันไปสองพันกว่าคนเราไม่ต้องวิสามันเอาขึ้นมาบนดินเลยเอามาประหารเลยประหารภายในสามเดือน สามเดือนนี้ประหารไปเลยแล้วก็ถ่ายทอดทีวีด้วย ให้คนที่ประเทศได้รู้รับประกันได้ว่าไม่มีใครกล้าทำหรอก ไม่มีใครกล้าทำแต่เราเนี่ยแต่เราเนี่ยมันมันยังไงอะเราลูบหน้าปะจมูกกันอยู่อะ ลูกหลานเราถ้าไม่ติดยาเราไม่รู้หรอกแต่ถ้าติดยามันช้ำใจเท่าไหร่อะ ลูกเป็นบ้าลูกแม่บางทีนั่งทำกับข้าวอยู่ลูกมาฟันคอตายเลยเฉยเลย พี่น้องมาอยู่เฉยๆพี่น้องอยู่ดีๆอยู่อะไรมาถึงมาฟันคอ มาแทงตายเฉยเลย คนบ้าเท่าไหร่อ่ะ เรากำลังจะแก้กันที่ปลายเหตุเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเลย ต้นเหตุเนี่ยเราอย่าไปแคร์ต่างชาติไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ต้องแคร์ ภายในสามเดือนเนี่ยเรามีศาลพิเศษขึ้นมาเลย ตัดสินภายในสามเดือนนะ ประหารเลยแล้วก็โฆษณาสื่อเลยไอ้นี่โดนประหารชีวิตเนี่ยเพราะว่าค้ายาไอ้นี่ประหารชีวิตแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายเนี่ยย้ายออกไปเข้ากุให้หมดเลยเอาคนใหม่ขึ้นมาแทน ลองดูเดี๋ยวจะทำได้ไหม ท่านว่าทำได้ไหม ถ้าทำตามเนี่ย เนี่ยกองเชียร์ผมบอกทำได้หมด <laughs> คือคืออย่างที่ผมเองเนี่ยผมอยากให้ทำแบบสิงคโปร์อ่ะ เพราะกฎหมายเราอ่อนนะ กฎหมายเราอ่อนผมสงสารตำรวจนะผมไปจังหวัดเลยมาผมสงสารตำรวจมากตชดสงสารมากเลย แล้วก็เราแก้ไขได้เราเอากฎหมายจากที่ใต้ดินนะขึ้นมาบนดินไม่ต้องไปวิสามัญเขา เอาขึ้นมาประหารชีวิตเลย ภายในสามเดือนศาลต้องมีศาลต้องต้องตัดสินภายในสามเดือนนะ แล้วก็ อันนั้นมันมุสลิมเอาหินเฟี้ยงตายไม่ใช่ท่านอันนี้ขอพูดท่าน คนข้างหลังเขาแซวผมมา ทีนี้ผมผมผมอาจจะรุนแรงไปนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่นะผมเด็ดขาด ผมเด็ดขาดนะ หมดเวลาแหมจะให้ผมพูดแต่หมดเวลานะผมผม ท่านประธานขออีกท่านนาทีได้ไหมครับได้ได้โอ้ท่านประธานประงกหัวแล้วผมได้นะครับ ผมผมอยากให้แก้ปัญหาตรงนี้นะฮะ ถ้าเราลูบหน้าปะจมูกกันอยู่อย่างเงี้ย เด็กของเราที่ติดยาเนี่ยคุณภาพชีวิตไม่มีแล้วไปดูเด็กสิงคโปร์ไปดิไปดูเด็กต่างชาติดิ ไอ คิว เข้าไปถึงขนาดไหน นี่ไม่ต้องมาทำร้ายตัวเองยาเสพติดนี่มันทำร้าย ถ้าผมพูดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมี เอ็ม จี โอ และสิทธิมนุษยชนเออนี่ไม่ได้นะบาปนะนี่มัน อันอันนี้มันจะมีนะมันจะมีนะพวกแบบ ผมไม่อยากว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีศัตรูไม่ชอบ ผมเองผมผมเป็นคนชอบพูดตรงๆนะแล้วก็พูดเด็ดขาด ผมเป็นอิสลามเนี่ยผมเคยพูดว่าศาสนาอิสลามเนี่ย ขโมยไม่มีนะ คุณไปประเทศมุสลิมเขาตัดมือนี้ทิ้งเลย แล้วลองทำดิประเทศไทยเราทำได้ไหมล่ะทำไม่ได้ เพราะว่า ประเทศไทยเราเนี่ยคนใจดีใจบุญ ใจบุญสุนทานคนไทย ฮะ ฮะ อ่าเขาสะกิดอะไรครับผม <laughs> ไม่ใช่ ผมผมผมก็ใช้เวลามาเยอะแล้วนะฮะผมเกรงใจท่านประธานและท่านประธานเป็นคนใจดีมาก แล้วก็ ท่านให้โอกาสผมตลอดบางครั้งท่านจะเบรกผมเขาก็บอกว่า ท่านไปเตือนผมที่ห้องอาหารบอกนี่ทีหลังอย่าพูดเรื่องนี้นะ <laughs> ขอบคุณท่านประธานขอบคุณทุกคนครับขอขอขออภัยด้วยนะฮะครับครับ